กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยินดีพบกับเกม Hero Evolution นะครับหรือ Evolution นั่นเอง ซึ่งเกมนี้เป็นเกม MOBA น้องใหม่ที่แบบได้ข่าวมานะ ได้ยินเสียงลือเสียงอ้างมาว่ามันกว่า ROV อีกนะ แล้วก็ได้ยินมาว่ามันครบถ้วนกว่านะครับ มีทั้งหวาดมีทั้งฟ็อก มีทั้ง สิ่งสำคัญนี่คือหวาดนะ มีทั้งไอเทมที่ครบมากกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นขวานแยกล่าชังกินเฮดนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไม่มี rune แต่ว่าโดยรวมแล้วเขาบอกว่าดีกว่านะ จากเสียงตอบรับส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็
Use the recommended touch controls to play. Tap here to open the shop.
เขาบอก เดี๋ยวผมลอง มาเล่นในโหมดนี้ การเปิด
Kill enemy troops and tap here, purchase gear to increase the number of stars.
ว้าว ค่อนข้าง เยอะเลยนะ นี่ Number Star ครับ
Or hold down and drag. We're all set. Follow the arrows to reach our target destination.
อันนี้เป็นเลนเดียวนะครับ
Amazing!
ก็เขาบอกว่าเกมนี้นี่ค่อนข้างจะครบกว่า
Follow the arrows to continue.
ROV นะทั้งไอเทมอย่างที่ผมบอกทั้ง หวาดทั้งเรื่องของฟ็อกนะครับ
Watch out, there are enemies.
แล้วก็ภาพที่สวยกว่านะ
You've leveled up. Great work.
อันนี้ต้องให้ แล้วแต่คนนะก็ตัดสินกันเอง เดี๋ยวผมลองเล่นแล้วก็มาดูกันว่า
Awesome.
อะไรมันจะสวยกว่า อะไรมันจะสวยน้อยกว่านะ
Deals heavy damage within 5 seconds.
Ultimate Ability ครับ
Wow! Killing those great.
โอเค ตอนนี้ผมได้ของมาแล้ว
You're getting stronger. Keep going ahead.
เรียบร้อยก็มี skill ติดตัวเหมือนกับ ROV 1 skill นะ แล้วก็มี skill ของไอเทมด้วย ว้าว ค่อนข้างจะดีเลย มีการปักหวาดนะครับ ก็คือ holding state ward โอเค สามารถปักวอร์ดได้นะครับ ตอนนี้อันนี้การปักวอร์ด โอเค เห็นพื้นที่แล้วครับ เราก็ขึ้นไปเลย
Watch out! An enemy hero is leading troops to launch an attack.
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เห็นฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามแล้วครับ ก็
Icon to trigger your gear's active ability.
นี่ใช้
Now tap the icon.
ไอเทมนะครับ เป็นการใช้ไอเทม stun อ๋อ ไอเทมนี้เป็นไอเทม stun แล้วก็ตีหัวแล้วยังไงล่ะ ปั่นแห้ง ปั่นแห้ง
Victory will always be within your grasp.
เรียบร้อย
Ouch! Use heal to recover some health.
ไอเทมแต่ละชิ้นก็จะมีดาวของมันอยู่นะ ถ้าเราดาวเยอะก็ยิ่งก็แสดงว่าเรามีไอเทมที่ดีขึ้นนะครับ
Interrupt its effect.
เหมือนกับ ROV นะครับ ก็มีการมี skill
Then you can
ติดตัวคือ heal ด้วยอีก skill นะครับ
destroy their aegis to claim victory. Lead your troops to destroy enemy towers.
ก็ภารกิจของเรานะ ก็ คือ พังไอ้บ้านั่นแหละ ไอเทมเยอะมากเลย มีกี่ดาวแล้ว โอ้ย12 ดาวแล้วครับ เอาเรื่อง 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 นี่มี Diamond Mark ด้วย 17 ดาวครับ นี่ไอเทมค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ดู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 เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู เยอะสุดๆ เยอะสุดๆเว้ย เกมนี้มันต้องมา มันต้องมา เหลือแค่นี้เข้าไปฟันในป้อมเลยดีกว่า บ่อน้ำ บ่อเนื้อไม่สน บ่อน้ำเรียบร้อย ปั่นแห้งขอปั่นแห้งปั่นแห้งปั่นแห้ง อีกทีอีกทีขออีกทีกระโดดตีตี อย่าพึ่ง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 ขออีกตัวขออีกตัว เอาแต่ขออีกตัวขอ ไม่ติดลมติดลมติดลม Rampage Rampage แล้ว Rampage อีกทีนึงอีกทีนึง stun แล้วตี Rampage ไหมล่ะมึง ตีป้อมตีป้อมสิตีป้อมเรียบร้อยครับ เรื่องมันภาพสวยกว่า ROV ไหมหรือว่ามันดีกว่า ROV ไหมนี่ก็คือเกมผมต้องขอเท้าความอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าเกมแนว MOBA เนี่ย มันมีมาก่อน ROV มันก็มีเกมอื่นมาเยอะนะครับที่เขาเรียกว่ามันค่อนข้างจะสำหรับผมนะมันค่อนข้างที่จะดูดีกว่าแต่ว่าการที่ ROV มันดังได้เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นของ Garena ไงสิ่งที่ผมคิดนะคือการตลาดเป็นสิ่งสำคัญโอเคแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงดีกว่าเรามาพูดถึงเรื่องฟีเจอร์ในเกมกันดีกว่าครับ
You got gold. You can buy new heroes and tap to buy
โอเคตอนนี้ก็หน้าจอการซื้อค่อนข้างที่จะเหมือนเกม ROV เกมชื่อดังของเราเลย ก็มีกวนอูมาก่อนเลยอันดับแรกครับ ก็มีแจกของขวัญวันล็อกอินด้วย เราได้ตั้งชื่อก่อนนะ มองหน้าเหรอ นี่ชื่อผมมองหน้าเหรอ อ๋อได้แค่12ตัวอักษรนะ ซีซ่า ชื่อซีซ่าแล้วกันมา หา map กันครับ ค่อนข้าง quick map ค่อนข้างเร็วมาก ต้องขอบอกว่าเพียบเลยสำหรับฮีโร่นะโอ้โหฮีโร่เยอะมากครับเห็นเขาบอกว่ากว่า50ตัวเลยนะฮีโร่เกมนี้ ไอตัวนี้แล้วกันน่ารักดีนะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ดี ตัวนี้ดีกว่าสายฟ้าดูเฟี้ยวฟ้าวดีโอเคครับ ผมเรียกแล้วฮีโร่ที่ผมเลือกนะครับก็ชื่อว่าอะไรเนี่ย ไม่มี skin Electric นะ Electros นี้ Electros ก็ฝ่ายเรานะครับก็มีฮีโร่ชื่ออะไรบ้างก็มาดูกันชื่อ Burn Nitro Burn Nitro เหรอ ซาเฟอร์ ยูกิล็อกแมนก็มาว่ะ แดน่าครับฝ่ายตรงข้ามนะครับลาเวน อ่านยากว่ะนิซ่าโซลัสแล้วก็โพไซดอนนะครับ เดี๋ยวมาดู gameplay ในเกมกัน มันเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหน มันไม่มีโหลดให้ของเพื่อนให้ดูนะแต่มีโหลดของเรานะโอเค หน้าจอการซื้อนะครับสามารถออกมา2อย่างนะเพราะไอเทมมันค่อนข้างเยอะกว่านะการเซตไอเทมก็น่าจะเยอะกว่าอย่างที่ว่า อันนี้น่าจะเป็น ตีกับ bot หรือเปล่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะออกของมาเป็นบวก3 all stat ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับ มาดูกันว่า skill ผมมีอะไรบ้าง AOE แล้วก็ buff มันบอกให้ด้วยนะว่าเป็นอะไรบ้าง โอเคผมอัพมาเป็น buff ก่อนนะครับ เป็นตัวตีใกล้นะเป็นตัวตีใกล้ buff แล้ว buff แล้วตี buff แล้วตีไม่รู้ทำอะไรได้บ้างแต่ตีไว้ก่อนกับบอทเก่งมากกับบอทเก่งครับ ตีเรียบร้อยครับ โอเคมี skill AOE มาเพิ่มอีก skill หนึ่งครับ AOE ก็คือ skill ตีหมู่นั่นแหละถ้าเขาไม่รู้ว่าเป็น skill อะไรนะก็คือ skill ตีหมู่ครับสำหรับ AOE หวดไป รู้สึกเหมือนผมหวด จะมีสายฟ้าติดเนี่ยมันจะไปโดนหลายๆตัวด้วยนะ เรียบร้อยครับ ฝ่ายตรงข้ามมายึกยักยักยักอยู่ข้างหลัง creep เดี๋ยวมันตายครับเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวเรา ป้อมแหกก่อนเรียบร้อยครับป้อมแหกแล้วมาได้ ulti มานะเป็น CC ครับนี่ ทำให้ช็อตด้วยนะแล้วก็ผมอ๋อนี่เร็วขึ้นครับ เรียบร้อย คิวบอทไปก่อนช่วงนี้ครับ เรียบร้อย ปึ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วกันโอ้โหภาพสวยภาพสวย ท่านผู้ชมคิดว่าภาพมันสวยกว่า ROV ไหมหรือว่าสวยน้อยกว่าก็บอกนะนี่เดินเร็วครับมาช่วยเพื่อนแล้วมาช่วยเพื่อนแล้วยังไง ของกู อะไรจะเอาเหรอ หรือว่าจะเอา นี่มีเด้งกลับด้วยเฮ้ยแม่งเฟี้ยวอะ เรียบร้อย โอเค5ดาวไปครับ กดฮิวมา มี teleport กลับแล้วก็มีหวาดฟรีมาให้อันนึงนะครับเดี๋ยวผมขอปักหวาดก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะได้ใช้ครบถ้วนกระบวนความเรียบร้อยปักหวาดแล้ว มันบอกให้เรา teleport กลับนะแต่ว่าแน่นอนเราไม่
Blink and you'll miss me completely.
นี่เราอัพ skill มาเพิ่มอีก1 skill แล้วกัน แล้วก็เราไปทำอะไรดี ถ้าเป็น ROV มันจะมีไอซ์ใช่ไหมพวกไอซ์อะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราอุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมังกรเหรอ ปลดล็อก achievement ด้วย Big Game Hunter ว้าวสุดยอดสุดยอดผมติดใจเกมนี้ละ ไม่รู้ติดใจไม่ติดใจวิ่งเลยอะไรอะตีทีนึงนี่หยุดไว้จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนขึ้นดอกบัวไปเลยเฮ้ยหรือว่าอะไรมันยังอุ้ยมันเกิดใหม่เกิดใหม่เหรอเกิดใหม่เหรอ โถรอดไปครับปล่อยมันไปก่อนปล่อยเด็กให้มันได้เดิน ปล่อยให้เด็กมันได้เดิน ฟาร์มครับฟาร์ม คนเราต้องหาตังกันบ้างเรียบร้อย เราออกของตามนี้ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งใจลงใจร้อนนะผมออกของตาม ว้าวตีครั้งแรกแรงมากนะครับได้ buff นี้มา buff มือแดง ของตัวแฟต เรียบร้อยได้ attack เพิ่มมานี่ครับ เรียบร้อยอัพ CC มาแล้วก็ได้ attack เพิ่มด้วยเดี๋ยวเราจะออกมาคิวไอ้บ้านนี้กัน เขาไหวตัวเร็วเหมือนกันนะเนี่ย พุ่งอย่างนี้เสร็จครับไม่ทันได้ใช้ skill แน่นอนเรียบร้อย เราได้ attack เพิ่มมาด้วย อู้ตีไป 10 all stat ครับตอนนี้เรา9ดาวแล้วเพื่อน8ดาวครับก็ค่อนข้างสูงอยู่เพื่อน8ดาว2คน แต่ก็สูงน้อยกว่าเราแน่นอน ผมว่าเกมนี้มันต้องมาเกมนี้มันต้องมาภาพสวยขนาดนี้ อะไรอะทำอะไร โอ้ยมันเหมือนโดน last shot เจ็บปวดหัวใจ นี่มันต้องคิวคู่แล้วอะไร โอ้โหโดนสายฟ้า <laughs> มันมากมันมาก ระเบิดเป็นโกโก้ครัน มันน่าจะอัปเดตใน patch ของเรื่อง rune มานะน่าจะแหลมมากเลย เลเวลครับเป็นอัพเลเวล3เลยทีเดียว victory บวกอีก66นะครับแล้วก็ได้เหรียญทองอีก14 reward ก็ของ item นะครับมีโกคูณ2ด้วย to win แล้วก็แกมแล้วก็โกนะครับ เป็น MVP เลยในตาแรกว้าวสวยสวยสวย เกมมันมาว่ะ ค่อนข้างดีครับ มา น่าจะเป็นของจริงแล้วล่ะครับตอนนี้ เหมือนจะมาเล่นแมตช์จริงแล้ว เรียบร้อย เกมมันมาครับเกมมันมาเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน โอเค มีโพไซดอนให้เราเล่นด้วยครับ มีแลคคู โอ้โหฮีโร่เยอะ เยอะมากครับ โอเคผมจะเล่นเป็นอะไรดี อันนี้เป็นตัวแดคิวล่านะมีโพไซดอนมีแดคิวล่า มีเยอะมากเลยอันนี้อะไร อันนี้ โอ้โหเป็นมารีโจมตีด้วยนะแต่ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เอาเป็นตัว เอาตัวนี้แล้วกันโอเคครับมา ตรงนี้ยังไม่มีในส่วนของ interface 3D อยู่นะแต่ว่าก็โอเคแล้วล่ะ ว้าวฝ่ายตรงข้ามมีลูบูด้วยนะหรือลิปโป้นั่นเองแล้วก็อันนี้ฝ่ายเราฝ่ายตรงข้ามดิมีลูบูลิปโป้แล้วก็มีเซเฟยมีอิเล็กโทรสที่ผมเล่นตามเมื่อกี้นะครับมีลูนาลินแล้วก็โพไซดอนฝ่ายเรานะครับมีเพนกวินโอ้โหชอบมีเพนกวินด้วย คาโอคาโอเหรอมันอ่านว่าอะไรโคโค่เหรอ แล้วก็เมจิก้านะครับแล้วก็มูลล่า หนุกจริงหนุกจริงต้องลองครับต้องลอง ผมจะออกของแบบตามทักษะของผมไปก่อนนะจากการเล่น MOBA ของผมผมจะออกมาเป็น นี่บวก6 INT นะมันน่าจะเป็นสาย INT แล้วก็ mana regen ด้วยยังไม่ต้องใช้ การเดินมากเท่าไหร่ โอเคครับไม่มีคนไปกลางเนี่ยผมไปเองตานี้น่าจะเป็นการเล่นกับคนจริงนั่นแหละ มาดู skill กันนะครับมี buff อันนึงแล้วก็มี single target แล้วก็มี disable อันนึงนะครับผมจะมาเป็น buff ก่อนแล้วกัน ผมยิงไกลนะได้เปรียบ ยิงไกลครับ รักษาระยะห่างแล้วก็ยิงเอาดิเอาดิโอ้มีป้อมนะเว้ยอะไรอ่ะจะมาจริงเหรอ อย่าตายนะ อะไรอะทำอะไร จี้อะจี้น้องอย่ามาจี้กับพี่ไม่ชอบ มันเป็น skill ดูดเลือดนะสำหรับ single target ของผม เรียบร้อย ผมอัพดูดเลือดมาเป็น skill นำแล้วกันนี่ดูดรัวๆครับ แล้วก็มีนี่มี การ heal ด้วยโอ้มาสองแล้วทั้งโพไซดอนทั้งอิเล็กโทรด โอ้โหตีแรงมากครับครั้งแรก มันก็เจ็บอย่างนี้แหละเขาบอก มีคนเคยบอกไว้ เรียบร้อย <laughs> โดนดูดเลือดไปครับอ๋อได้ skill AOE มาแล้วหนึ่ง skill ดูดเลือดอีก ulti ครับ นี่โอ้โหติดเลือดกันเป็นแถว โอ้โหคิวเป็น bot เลยไม่รู้ bot หรือเปล่า 7-0 แล้วคิวเป็น bot เขาเรียก คิวล่าตู การโจมตีไม่ต้องกดรัวๆนะครับเหมือนกับเกม MOBA ทั่วไปก็กดทีเดียว MOBA ในโทรศัพท์นะครับ มีสาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำเหรอจะเอาเหรอ มาดิ มาดิจะบวกหรือเปล่าล่ะ ยังไงอะมึงเทพทะเลกูดูดเลือดอะ กูดูดเลือดเรียบร้อย นะได้ disable มา1 skill นะไม่รู้มันคืออะไร เรียบร้อยลองใช้ก่อนอ๋อเป็น skill นี่ โอ้เป็น skill นี่สังเวียนเลือดเรา speed boost ครับอยู่ในนี้เรา speed boost ด้วย มีคนขอมีส่วนร่วมว่ะอันดรา เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเลนบนนะครับ ดูเหมือนเลนบนจะเจ็บ มา อะไรอะ อะไรจะเอาเหรอ 11ครับตอนนี้ฝ่ายเราตายไป1คนไม่รู้เกิดเหตุอันใดถึงตายได้ โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยข้างบนครับ ฟืบ อ๋อแล้วเกมนี้มันขาดการจุกป่าไปนะแต่ว่าคือเขามีฟล็อกมาแทนแล้วก็เลยคิดว่าการจุกไม่จำเป็น เฮ้ยอย่าโอ้โหกลายเป็นคนอื่นได้คิวเฉย เพราะมึงหนีแท้ๆไอ้บ้า นี่เรามาคิวนี้ก่อนครับ คิวเอาเพื่อเอา attack เพิ่มนะ ฟึบ ฟับ ตูมนี่อันนี้มันไม่ได้ attack อันนี้เป็น gold เพิ่มนะครับได้เงินเพิ่ม เรียบร้อยเงินเพิ่มด้วยเมกาคิวไป เรียบร้อยเฮ้ยเพื่อนเราได้เฉย ไหลฟ้า โอ้กูยังโดนตีอีกเหรอไม่เอานะอย่าตีบ่อยเจ็บ ดูดเลือดก่อนครับ ใครได้วะ <laughs> ได้คิวว่ะ ดูดเลือดไป นี่ได้นี่ด้วยครับเป็นมงกุฎนะ get 60 heal 60 power เห็นเขาบอกมีขวานแยกล่างด้วยเดี๋ยวลองหาดูดีไหม นี่วิ่งหนีก็มา ดูดเลือดก็ได้ วิ่งเร็วก็ได้เดี๋ยวเราไปดูไอเทมขวานดูดเลือดกันดีกว่าเนี่ยมีตรงไหนเดี๋ยวขอตีคลิประหว่างที่จะใช้ขวานดูดเลือดแล้วกัน เหมือนเพื่อนเราโดนไล่มาว่ะไล่เพื่อนกูเหรอ จะไล่จริงๆดิ ไล่แน่เหรอ ใครไล่ใครอะ ใครไล่ใคร เรียบร้อย กับ การ teleport นี่กด ได้เลยนะว่าจะ teleport ไปตรงไหนโอเค สวยสวยสวย มาดูกันมีขวานแยกล่างหรือเปล่า ดูลับเบิลเหรอ ดูลับเบิลน่าจะเป็น มีเกาะเยอะมากสุดๆ ขวานแยกล่างคืออันไหน ภาพไอเทมชวนงงอยู่เหมือนกันนะเพราะผมไม่เคยเล่นนี่น่าจะเป็นพวกแซงยาฉะนะ ขวานแยกล่างน่าจะอยู่ตรงแถวนี้แหละ หาไม่เจอจริงๆแต่ผมว่ามีแหละเดี๋ยวเราไปลุยต่อกัน ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน มีเพื่อนติ๊กให้เอานี่นะครับมังกร เรา10 ดาวไปแล้วดูเพื่อนกี่ดาวมองไม่เห็นด้วย เพื่อนกี่ดาวไม่รู้เราไปเอา นี้ก่อนตัวนี้ครับตัวย่อยก่อนเดี๋ยวเราไปเอาตัวใหญ่กันเอาตัวนี้ก่อนได้รับ buff นะเป็น buff แบบสุ่มนะครับ นี่ได้เกาะมาด้วยนะบล็อก10 วินะครับ นี่เราได้เป็น buff attack มา attack เสร็จก็ ล่อแม่งดิ อย่าไปกลัวครับนี่เจอตัวใหญ่แล้ว เป็นบอสของเกมนี้นะครับ มันตีไม่ไหวนะต้องให้สายตีมาตี โอ้เจ็บมาก โอ้ตีไม่ไหวตีไม่ไหว ตีไม่ไหวมาตรงนี้ก็ได้ครับ โอ้โหเราดูดเลือดหมูด้วยนะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ มัมพังไปแล้ว ขอแล้วกัน <laughs> ก็อดไลท์ว่ะ
Your team has destroyed a fort.
นี่ใช้ทั้งหนีได้ใช้ทั้งฆ่าได้ แม่งมาว่ะมันเอาว่ะปักหวาดเยอะหน่อยนี่ รอดไปนะมึง เมื่อกี้รอดตรงนี้ไม่รอดแล้วเรียบร้อย ได้สตาร์ทมาครับ อูส อันติมันดูดเลือดหมูด้วยนะ สวยสวย สุดๆยาวๆเลยไหมอีกสักตาอีกสักตาครับ หนุกหนาน หมูทันเล่นMVP ไปครับ ชิวๆไป MVP ไม่มีแต้มให้ดูนะแต่ว่า MVP ก็รู้ว่า MVP นั่นแหละมาต่อไปเป็นโหมด ranking อะไร ranking นะครับ มาดูกันไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นอีกครับ ของเขาดีของเขาดี เป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียแต่ไม่มีอาการ lag อะไรนะ
Today is not the day I lose.
นี่จูล่งแล้วกันครับ จูล่งหรืออะไรดี จูล่งหรือว่า
If you betray, I wish for world peace.
อืม
Reporting for duty.
จูล่งดีไหม
My path is destined to be a lonely
นี่ดีกว่าตัวยิงพิวพิวพิวไป ไปครับไปไปไป ของเขาดี ฝ่ายเขามีเหมือนเดิมนะมีลูบูมี โอ้ยฝ่ายเขามีตัวเหมือนผมด้วยอะ เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงใครเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ ตื่นแต้วตื่นแต้ว 98 ไปแล้ว
Cheaters don't
มาครับ ก็มันบอกหมดเลยนะเป็น dash อันนี้เป็น dash นะครับ ก็คงจะเป็น skill dash นั่นแหละ อันนี้เป็น control น่าจะเป็นการยิงนะ แล้วก็ buff น่าจะเป็นยิงติดพิษ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะอัพเป็น buff ก่อนแล้วกัน นี่ attack to deal bonus นะครับ เป็นยิงติดพิษแล้วก็ลดเกราะด้วย อันนี้เป็นหน้าไม้คู่นะครับ นี่ เดินเหมือนบอทเลยมึงเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ย บอทหรือคนหัดเล่นเนี่ย มึงจะตายนะเนี่ย กลับบ้านไป เดี๋ยวอัปเดตมาเดี๋ยวมึงโดนอีกรอบนึง แดดตามไปยิง ยิง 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 <laughs> ไม่โคตรจี้ว่ะ 3-2 แล้วว่ะ ไม่น่าจะใช่บอทนะครับ 3-2 งี้ 4-2 ว่ะ แต่ว่า
I better not get lost.
คิวกันเมามันจังเลยวะ เหมือนใครมาต่อเนี่ย ยิงฟรีลูกหมาป่า ยิงฟรีลูกหมาป่า ยิงฟรี เรียบร้อยครับ ยี่ป้อมยิงแรงมาก แต่ไม่เป็นไร เหมือนอันติจะกดใช้ไม่ได้นะ ทำให้เราตีเร็วขึ้น เรียบร้อยครับ อันตินี่ทำให้เราได้บัฟ ยิงพิษ ยิงพิษ เรียบร้อย งือตายครับ ยิงติดพิษด้วย เอาดิ สวยสวยสวยชอบมาก เดี๋ยวออกดูดเลือด เดี๋ยวออกดูดเลือด เดี๋ยวผมจะออกตามใจตัวเองฮะ ไวๆไปเลย นี่เด็ดหนีก็ได้ครับ หรือว่ายิงก็ได้ พี่มันหนีไปครับ ขอโทษด้วย ไม่ได้ปิดแชทนะ เดี๋ยวออกมาเป็นของดูดเลือดดีกว่า Physical นี่น่าจะเป็นดูดเลือดป่ะ นี่ครับดูดเลือด ดูดเลือด Purchase ไปเลย ซื้อเลย นี่ได้มาแล้วดูดเลือด ดูดูดจริงไหม ดูดด้วย ดูดด้วย ดูดเลือดก็มาเอาอะ ยิงเร็ว ยิงเร็ว ยิงเร็วๆหน่อย ยิงเร็วๆหน่อย โอ้โห ไม่ตายว่ะ ดาเมจเรายังน้อยไปครับ เอาให้มันตีป้อมกากาไปเราขึ้นมาตีป้อมใหญ่ 11-5 ครับตอนนี้ สกอร์ เรียบร้อยปักวอร์ดหน้าบ้านเนี่ย แล้วก็ผมก็ teleport ด้วยแล้วก็นี่ สามารถ teleport ได้ทั่ว map ด้วยนะครับ อย่างนี้ก็สวยซี นี่มียิงถอยหลังด้วยนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งยังไงวิ่งยิง นี่ โอ้ยมีเกาะแล้วไงล่ะใครแคร์อันนี้เป็น skill แบบ up skill ของเราได้นะว่าจะเอา skill ไหนให้ดีผมเอา dash แล้วกัน dash เป็นยังไง โอ้ย dash เราหายตัวนะมีระยะเวลาหายตัวด้วยมี Shadow Blade มา มี item มาด้วยนี่ 15-7 ครับยังคงสูสีอยู่นะตอนนี้ยังมองอะไรไม่ค่อยออก โอ้ยป้อมยิงป้อมยิง นี่ขอ mana regen ก่อนครับ เรียบร้อยว่ะเรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยว่ะยิงแรงนะ เดี๋ยวมายิงเอา buff ก่อน โหเพื่อนเรายิงไปแล้วอ่ะโหอะไรวะ เดี๋ยวยิงมังกรเล่นก่อนครับ ไม่ได้มาเพื่อของลัง เราออกของตามนี้ไปก่อนนะแดดแล้วมีหายตัวด้วยนะหายตัวออกมายิงได้โบนัส damage แน่เลยอย่างนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเราว้าไปช่วยเพื่อนครับ ตรงนี้แหละ ไป หนีไปไหน จะวัดกันตัวตัวน่ากลัวต้องยอมแพ้ มาตีมังกรนะครับ โอ้โหแม่งยิงมังกรกระเด็นเลย <laughs> เอาเรื่องว่ะ เลือดอย่าเพิ่มนะเลือดไม่เพิ่มดีๆยิงมังกรกระเด็นเลยครับ เรียบร้อย buff ได้มาเป็น buff ตัวนี้นะ แหลมแหลมตรงนี้เด็ดเด็ดข้ามได้ด้วย ยิงแรงมากๆครับตอนนี้ได้ buff เป็น def เพิ่มนะ ได้ def มา
Your soul belongs to my crossbow.
เพื่อนเราครับโดนนี่ดิไป อะไรยิงเพื่อนกูเหรอ ทำอะไรของพวกแก ตลกสิ้นดีโอมานาหมด
Our hero has been killed.
มีเดินกลับมาให้ฆ่าด้วยว่ะ โคตรเอาเรื่องว่ะ อะไรจะเอาเหรอ ดูดเลือดเหรอ มาดิออกมาดิ โหจบแล้วครับ Holy shit โอ้โหตายตาย <laughs> สนุกสนุกมาก ก็เกมนี้นะครับก็ใครเล่นอยู่ก็อย่าลืมแอดผมมาด้วยนะนี่โนวิด ก็เป็นระดับขั้นของเกมนี้นะได้2ดาวแล้วก็อย่าลืมแอดมานะมาเล่นกันชื่อซีซ่านะครับสำหรับเกมนี้ ใครเล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย MVP อีกแล้วนี่ตามนี้เลย ก็ เจอกันนะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวอยากให้ผมเล่นตัวไหนให้ดูก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะชอบจริงๆเกมนี้สำหรับเกมนี้นะครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกยอด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ตามเดิมเลยนะบ๊ายบายครับ